สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้วสำหรับ เอ็ม วี เพลง See You Somewhere นะจ๊ะ บอกเลยว่าตั้งแต่เพลงใจหล่นเมื่อประมาณสองวันก่อนได้ไหม น้ำตายังไม่แห้งเลยเนาะน้ำตายังไม่ทันแห้งจะใจหล่นเลยตอนนี้แบบ See You Somewhere อีก ที่สำคัญคืออ่ะ แน่ๆล่ะมีบิวกิ้นพีพีจาก teaser ที่เห็นเนาะประมาณเกือบสี่นาที ฮ่าเอาตรงนะว่าเพลงใจหล่นเป็นเพลงที่วิวร้องบ่อยมากที่สุดใช่ไหมแต่ เพลง See You Somewhere เป็นเพลงที่วิวชอบมากที่สุดในอัลบั้ม จริงๆเพลงตื่นก็ชอบมากเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้สิยังรู้สึกอินกับความเป็นแบบ เนื้อหาของ See You Somewhere ทุกครั้งที่ดูจนถึงเนี่ยรอบเนี้ยวิวดูรอบที่แปดแล้วอะหรือแม้กระทั่งทุกครั้งที่เราฟังเพลงเนี้ยมันมัน remind ไปถึงแบบตัวเนื้อหาของหนังเนาะแล้วมันแบบ มันเหมือน คือตัวตีตีไปสู่สุคติแล้วแต่ว่าตัวอาม่าวิวเนี่ยรู้สึกว่ายัง ยังไม่สู่สุคติสักทีรู้สึกว่าแบบมาติดค้างอยู่ในใจมันคาอยู่ในใจใช่ว่าแบบว่าเนี่ยคือตัวละครเม่นกับตีตีใช่ไหมแต่ว่า แฟนคลับรู้ทุกคนรู้ว่าบิวกิ้นพีพีไม่เคยมีบทหวานๆ เป็นหลักใช้คำว่าเป็นหลักละกันมันอาจจะมีซีนหวานๆบ้างแต่ ส่วนใหญ่คือแบบ เธอตายฉันตายฉันนอกใจเธอเสียใจฉันเป็นแฟนเก่าเอ้ยอะไรเอ้ยคือเหมือนแบบชีวิตจริงมันหวานเกินก็เลยแบบแสดงอะไรให้มันขมๆแบบตัดเลี่ยนเนาะแต่ก็ต้องพูดตามความจริงสิ่งนี้ว่า มีงานแสดงก็บุญแล้วส่วนใหญ่ใช้ชีวิตกับการร้องเพลงนะก็ตอนนี้ดูพูดเยอะเพราะว่ายังไม่กล้ากดดู เอ็ม วี ฉันก็พยายามแบบแต่งตัวขาวๆมาให้แบบว่าเข้าทีมเขาอะนะไม่รู้ว่าก็เขาใส่แบบขาวๆทั้งคู่ก็เหมือนแบบเหมือนงานนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นงานนั้นที่ดูเศร้ามาก แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่จาก teaser ก็ก็เห็นอะไรมาบ้างเดี๋ยวรอดูทีเดียวแล้วกันเนาะแล้วก็พูดรวมๆเลย ฉันหวังว่าฉันจะไม่ร้องไห้นะ ได้ไหม เนี่ยแหละ ต้นมอนสเตอร่าเดี๋ยวจะมีอะไรให้พูดถึงส่วนใบอื่นไม่รู้แหละ
ใจหาย เหมือนหัวใจจะหายไปเมื่อเธอนั้นต้องลา เสียงที่ฉันคุ้นเคยอยู่ทุกวันภาพที่ฉันเห็นจนชินอย่างนั้น คงไม่มีอีกแล้
ใครคิดช็อตนี
ว
้
คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองทำเหมือนไม่ใส่ใจเพิ่งจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้น อยากจะได้เวลาของเรากลับมาแต่คงต้องยอมปล่อยมือและบอกลา ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้นวันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. อย่ากลัว รักของเราจะหายไปแค่เรานั้นต้องลา
โอ้ยฉันเพิ่งรู้ว่าท่อนนี้มันร้องไว้อย่างเงี้ย
ภาพของเธอเมื่อนานเท่าไร จะยังคงชัดเจนไม่เปลี่ยนไป ยังอยู่ในใจนี้ คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจเพิ่งจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้น อยากจะได้เวลาของเรากลับมาแต่คงต้องยอมปล่อยมือและบอกลา ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้นวันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. See you again. Oh.
โอ้ย ทำไงวะ หนักกว่ายิ้มน้ำตากูอีกอ่ะ นี่ว่ายิ้มน้ำตานี่หนักแล้วนะ มันเป็น เอ็ม วี ที่มันแบบไม่มีอะไรเลยแทบจะไม่มีอะไรเลยมันแทบจะไม่ต้องเล่า มันมีซีนแบบ มันมีซีนใช้ซ้ำเยอะมากซีนแบบหน้าต่างซีนนั่งโซฟาซีนจับมือ ซีนเงากันใช่ปะคือมันแบบมันเหมือนวน อยู่ประมาณเนี้ยแต่ว่า คือแค่เป็นบิวกิ้นพีพีอ่ะฉันก็ไม่ไหวแล้วไง คือทุกครั้งที่ยังร้องไห้ก็เพราะว่าเป็นบิวกิ้นพีพีด้วย คือยิ่งเป็นภาพที่แบบ สองคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยยิ่งแบบ sensitive ซีนที่เม่นถือ กรอบรูปพีพีอ่ะมันเหมือนจะ ไม่มีอะไรใช่ปะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมาคือแอบปล่อยรูปลับในมือถือตีตีใช่ไหมก็คือตามในเรื่องนั่นแหละแล้วก็ใส่รหัสลับของ ตีตีในเรื่องนั่นแหละแล้วแฟนๆก็พูดถึงกันเนาะว่าแบบว่าเออจริงๆแล้ว เม่นอะ ไม่มีรูปคู่กับตีตีด้วยซ้ำใช่ว่าเขาเคยเจอ ตีตีในรูปแบบที่เป็นคนกับผีใช่ปะแต่เออว่ะต่อให้ไปขอดูรหัสลับในมือถือ เม่นอะก็ไม่มีรูปตีตีอยู่ดีเพราะว่า เพราะว่าตีตีเป็นผีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ รูปเดียวที่แบบ ที่แบบเม่นมีอะคือแบบรูปหน้าศพอะเออคือกรอบรูปอันนั้นแหละเมื่อกี้เลยรู้สึกว่าแบบ มันดูเป็นซีนที่ไม่อะไรแต่ว่า เหมือนพอคิดถึงสิ่งที่แบบเออคิดมาก่อนหน้าแบบเออว่ะ เม่นมันไม่มีรูปคู่แบบกับตีตีไว้ดูต่างหน้าเลยรูปเดียวที่มันมีแบบเหลืออยู่ในห้องก็คือแบบ รูปหน้าศพอันนั้นที่วางไว้อะแล้วก็รูปอื่นๆของตีตีก็คือแบบก็จะอยู่ที่บ้านบ้านของ บ้านของตีตีใช่ป่ะล่ะแล้วทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่เรานั่งดูหนังกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนาทีหนึ่งสองเจ็ดนาทีเนี่ยเม่นกับตีตีอะ ได้ใช้เวลาร่วมกันแค่ประมาณวีคเดียวประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเท่านั้นที่เขาได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ ตีตีก็ ไปสู่สุคติ อืมเขาได้อยู่ด้วยกันแค่โอ๊ย แกจะเศร้ามากเลยอ่ะ เขาได้อยู่ด้วยกันแค่แบบเจ็ดวันตั้งแต่แบบวันแรกที่แบบ ตีตีโผล่ออกมาในห้องน้ำอะไรแบบนั้นใช่ปะล่ะจนแบบ ตีตีไปสู่สุคติประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเท่านั้นระหว่างที่เราดูเราเห็นเขาแบบ อยู่ด้วยกันทำ activity ร่วมแบบร่วมหา ไขคดีอะไรใดๆช่วยกันไปช่วยกันมาทั้งหมดนั่นอะ มันแค่แบบ เจ็ดแปด วันที่เขาได้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเองอะแต่ว่าก็ถือว่า ต่อให้เม่นมันเป็นชายแท้แต่ ถ้ามันสามารถเปลี่ยนแบบจิตใจมันสามารถเปลี่ยน ความคิดที่แบบ เหยียดเหยียดเพศที่สาม แอล จี บี ที คิว อะไรแบบเนี้ยได้ภายในแบบวีคเดียวก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะ ต่อให้ <laughs> มันคือคำนี้เหมือนเดิมเลยว่า เออ ไอ้เลวนี่มันก็เป็นคนดีเหมือนกัน คือตัวเม่นอ่ะ ก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบอคติแล้วคงแบบไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เคยใช้ชีวิตอยู่กับแบบ อ่า คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยจริงๆ แต่พอแบบได้มา อยู่กับตีตีอ่ะ ก็แค่คนคนหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าจะนิสัยดีไม่ดีอ่ะ อย่างในหนังอ่ะ มันมันบอกอย่างชัดเจนเลยว่า อันนี้ไม่แค่การยกตัวอย่างเนาะ เพราะว่า หมายถึงว่าในหนังอ่ะ เป็นแค่การยกตัวอย่างกลุ่มคน ไม่ใช่กลุ่มคนด้วยซ้ำ เป็นแค่การยกตัวอย่างคนคนหนึ่งในสามเพศ สมมติเพศหญิงก็คือเจ๊ก้อย เพศชายที่เป็นชายแท้ก็คือตัวเม่น แล้วก็ แอล จี บี ที คิว ก็คือตัวตีตี ซึ่งเอาจริงคนบนโลกเนี่ยมีต้องแบบกี่พันล้านคนอ่ะ ก็หลากหลายนิสัยใช่ปะล่ะ แต่ว่าเนี่ยก็แค่สามตัวละครที่เขายก ยกนิสัยขึ้นมาให้เห็นในสามตัวละครเนี้ยว่า เออ การเป็นหญิงแท้อ่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าแบบเราจะต้องอ่อนแอ หรือแม้กระทั่งการเป็นหญิงแท้ การที่หน้าตาสวยไม่ได้แปลว่าแบบเขาจะแบบโกงไม่ได้ เขาจะแบบว่า โอ้ ใช้การแบบ acting ที่แบบว่า โห แอนทอยยังต้องแบบชิดซ้ายอะไรแบบเนี้ย คือเพศอ่ะจะเป็นเพศอะไรอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับนิสัยเลยอะ นิสัยมันก็คือนิสัย เออ ดีจะดีจะแย่จะเป็นเกย์จะเป็นหญิงชายอะไรยังไง คนนิสัยแย่ก็คือคนนิสัยแย่ แม่นโดนใจก้อยหลอกใช้ด้วยซ้ำ ถึงแม้จะแบบเวอร์ชันเนี้ยจะมีความแบบ เห็นอกเห็นใจ มากขึ้นก็ตาม แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกทำให้ ไม่ได้ทำให้ตัววิวอะรู้สึก ดีขึ้นมา วิวก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มันก็ มันก็ร้ายอยู่ดีอะ แบบเปอร์เซ็นต์ความร้ายอะมันเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกวิวนะ ส่วนเม่นอะ ต่อให้มันเป็นชายแท้ที่ดู loser อะ แต่มัน มัน เออ มันก็มีความแบบ มีความโง่อยู่บ้าง แต่ว่าในความโง่ใน part หนึ่งอะ ความฉลาดมันก็มี มัน วิวว่าเม่นอะมันเป็นคนที่ฉลาด แต่ว่าฉลาดในคราบโจร เราไม่รู้หรอกว่าทำไมเม่นถึงเป็นโจร แต่ว่า ตอนที่เม่นเริ่มมาทำงานให้กับให้กับสายตำรวจใช่ปะ คือเรา เรามองว่าที่มันทำงานไม่ค่อยสำเร็จที่มันทำงานพลาดอะ อาจจะเป็นเพราะคนอื่นไม่ได้ support หรือเปล่า เหมือนแบบมันทำงานออกหน้าให้คนเดียวโดยที่แบบ คนอื่นๆอย่างแบบในในบทอะนะ อืม ชื่ออะไรนะ มาตูมกับเจ๊ก้อยก็แค่เหมือนแบบรอ รอแบบ เออเนี่ยทำงานสำเร็จไหมให้ ให้ ให้ตัวเม่นเป็นคนออกหน้าไง แต่ว่าตอนที่ได้เจอตีตีอะเหมือนสองคนเนี้ยเขาแบบร่วม ร่วมมือกันอะมันเลยแบบว่า ออกมาในทางที่ดีอีกมุมนึงนะ เรามองว่า ตีตีอ่ะฉลาดกว่าฉลาดที่สุดเลยด้วยซ้ำมั้งฉลาดในแง่ดีแล้วก็แบบจิตใจดีในตอนท้ายๆที่แบบเอออีเมนเนี่ยรู้ความจริงไปแล้วแต่ก็ยังแบบโอ้โห อยากจะเท่ให้ได้เลยอะไรแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ตีตีช่วยไว้อะไม่รอดนะจ๊ะคือแบบ character ตัวละครหลักผู้ชายของ จี ดี เอช นี่แบบเป็นแบบ เป็น มันต้องเป็นอย่างนี้เนาะต้องมี feel แบบ loser อะแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบตัวเม่นอะเป็น loser ที่แบบว่าที่แบบว่าไม่ไม่ได้น่าเกลียดในสังคมอะเพราะว่าจิตใจพอได้แบบเรียนรู้กับตีตีไปอะมันมันมันพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วแบบเออมันเรียนรู้เร็วอะแล้วตอนที่มันทำภารกิจกับตีตีอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแผนของมันหรือว่าสิ่งที่มันคิดได้อะเฮ้ยมันมันได้ผลเรื่อยๆได้ผลเรื่อยๆนะแล้วก็ร่วมมือกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายเห็นปะว่ามัน success อะแล้วอย่าง character ตีตีอะ เขาถูกดูถูกเขาถูกกดทับด้วยความแค่เขาเป็น แอล จี บี ที คิว แต่เรามองว่าเขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ที่ที่เก่งคนหนึ่งในในวงการในในโลกในประเทศนี้อะไรแบบนี้ใช่ปะล่ะแต่นิสัยตีตีอะคือแบบ เขานิสัยดีมากเลยอะไม่ว่าจะชาติไหนอะ ตัวตีตีอะก็ยังแบบ จริงใจ ให้ใจกับเม่นเสมอตัวละครตีตีอะ ที่มาเจอเม่นในชาติเนี้ยที่แรกอะ ต่อให้แบบจะปากดีจะด่าจะแบบ นู่นนี่นั่นโน่นขนาดไหนแต่ว่าสังเกตได้เลยว่าตัวตีตีอ่ะให้ใจมาตั้งแต่แรกแต่ไม่ได้แบบไว้ใจอะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าแบบว่าเออก็ในเมื่อ เม่นมันเป็นคนเดียวที่แบบเห็นฉันแล้วอ่ะแล้วจะแบบเป็นคนที่พาฉันแบบสู่สุคติได้ก็แบบก็ทำไปก็ช่วยก็แบบ ต่อให้จะด่าแต่ว่าก็แบบไม่ได้แรงน้ำใจแล้วไม่ได้คิดแบบไม่ได้คิดโกงไม่ได้คิดไม่ดีไม่ได้คิดร้ายอย่างเงี้ยกับกับตัวเม่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบตอนท้ายเราดูไปด้วยความแบบ เหมือนลืมไปเนาะว่าเออเขาก็แบบ เป็นแค่ผีนี่นาทั้งที่ดู original มาแล้วก็รู้ว่าสุดท้ายตีตีก็ต้องแบบ จากไปใช่ปะ เหมือนมันดูมาเพลินๆลืมว่าเขาเป็นผีลืมว่าเขาจะต้องแบบ หายไปตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยข้อหนึ่งที่พีพีกับตีตีเหมือนกันคือคือผู้คนเอ็นดูเป็นความน่ารักที่แบบผู้คนเอ็นดูเราบอกเลยว่า ไม่ว่าใครจะรู้สึกนอยหรือน้อยใจอะไรใดๆก็ตามทีแต่สำหรับเราอะเรายังรู้สึกเหมือนกับที่พี่โต้งเคยพูดไว้ว่ามันต้องบิวกิ้นพีพีเท่านั้นมันไม่ใช่ว่าเอ้ยพีพีเป็น แอล จี บี ที คิว อยู่แล้วเลยแบบว่า เลยรู้สึกว่าแบบไม่เซอร์ไพรส์เลยรู้สึกว่าแบบนี่ก็คือตัวตนของพีพีนี่ ไม่เลยพีพีไม่ได้มี character แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมต่อให้เป็น แอล จี บี ที คิว เอ้าแล้วยังไงอ่ะผู้ชายที่แสดงเป็นผู้ชายก็ก็ ก็เนี่ยเหมือนเดิมไม่สลัดคราบเดิมก็คือเป็นผู้ชายไงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคำว่าเวลาคนชมว่าแบบพีพีน่ารักอะบางทีมันอาจจะแบบมีมีมีความหมายมากกว่านั้นไม่ได้อยากให้มองแค่ว่ามันแค่คำว่าน่ารักแต่คำว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้ที่มาแสดงแล้วมันจะแบบรู้สึกน่ารักน่าเอ็นดูคือพีพีไม่ว่าจะแสดงหรือว่าเป็นพีพีเองอะคือมันเป็น character ที่แบบไม่ใช่ใครก็ได้จริงๆที่จะสามารถทำได้อะการเป็นตีตีสำหรับพีพีก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าจริตพีพีก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยว่าจะ glam กว่านั้นพีพีจะขยับน้อยๆแล้วแบบเซ็กซี่แต่ว่าตีตีจะแบบ energy เยอะๆหน่อยแล้วก็แบบ enjoy มากๆใช้ชีวิตแบบสุดๆแบบเออแบบว่าแรงสุดๆเต้นสุดๆอะไรแบบนี้ใช่ปะล่ะแต่ว่าพีพีจะเป็นสายแบบน้อยแต่มาก glam หน่อยและการสไตล์การด่า ก็จะไม่ได้แบบ ไม่ไม่ไม่ได้เป๊ะขนาดนี้สักเท่าไหร่แล้วก็พีพีเป็นคนที่มี sense ตลกอยู่แล้วแต่ความตลกของพีพีก็จะไม่ใช่ character ตลกของตัวตีตีอีกอยู่ดีคือตีตีอ่ะมันจะตลกแบบ โอ๊ยนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็แบบทนนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่พีพีจะตลกด้วยความไม่ตายใหม่อ่ะเป็นเป็นเป็นแบบสไตล์ประมาณนั้นอ่ะแล้วท่อนเนี้ยที่วิวบอกว่าไม่คิดว่าจะร้องเงี้ยคือมันวิววิวเนื้อที่วิวซึมซับมามันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับประโยคนี้มากสักเท่าไหร่มั้งมันร้องว่าอย่ากลัวรักของเราจะหายไปแค่เรานั้นต้องลา ไม่ได้รู้ <laughs> คือฉันฟังแล้วฉันไม่รู้สึกดีใจขึ้นเลยไม่รู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะ คือไม่ว่า ความรักมันหายหรือว่าการจากลาสำหรับวิวอ่ะคือมันเศร้า <laughs> สำหรับวิวมันเศร้าหมดทุกอย่างอ่ะแล้วก็อย่างต้นมอนสเตอร่าใช่ไหมที่ มีอยู่ในหนังด้วยก็จะเป็นภาพวาดที่อยู่แค่ในห้องของตีตีอะเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็มีหลายๆคนอาจจะแบบพูดถึงในแง่ที่เศร้าๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในอีกมุมนึงเราก็ เหมือนที่เราหามาก็รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะ คืออย่างใน เอ็ม วี นี้ใช่ไหมก็จะเห็นต้นต้นมอนสเตอร่าอยู่ในอยู่ในบ้านของเขาเลยคือ เอ็ม วี มันก็มีความจำลองอะไรแบบนี้เหมือนสัมภเวสีเอ้ยเหมือนสัมภเวสีก็จะมีความจำลองแล้วก็ ใน เอ็ม วี อ่ะเรารู้สึกว่าทั้งสัมภเวสีแล้วก็อ่า See You Somewhere จะมีความเกินเกินกว่า character ของตัวละครไป ไปอยู่บ้างเพราะว่าเอาจริง ตอนจบของหนังอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ความสัมพันธ์ ถลำลึกไปมากกว่านี้เนาะเออแต่ว่าอย่างแบบในใน เอ็ม วี อย่างเช่น เอ็ม วี เนี้ย See You Somewhere ก็จะมีความแบบ พี พี เอ้ยเม่นเม่นละกันเนาะเอ้ยตีตีโอ้งงไปหมดตีตีแบบไปแบบทัชหน้าตัวเม่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างสัมภเวสีอ่ะก็จะมีความแบบสนิทกันมากๆแบบอาจจะมีความแบบมากกว่าอ่าในหนังอยู่บ้างอะไรแบบเนี้ยอืมอย่างแบบต้นมอนสเตอร่าที่อยู่ในบ้านของ เอ็ม วี เนี้ยในหนังอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมาต่อใช่ปะล่ะก็แค่มีอยู่ใน อยู่ในห้องนอนของตีตีซึ่งอ่ะอาจจะจริงแหละว่า ตีตีอาจจะปลูก ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเลยมีภาพวาดติดไว้อะไรแบบนี้แต่ว่า ใน เอ็ม วี เนี้ยกลับมีตั้งไว้อยู่ในบ้านซึ่งมันเป็นต้นไม้แห่งความโชคดีและความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนอ่ะจริงๆก็ search ได้ในเน็ตแหละเดี๋ยววิวจะอ่านให้ฟังละกันว่าแบบถ้าปลูกต้นมอนสเตอร่าไว้ในบ้านเนี่ยจะนำโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมาให้ช่วยให้ผู้ ปลูกมีโอกาสใหม่ๆและความสำเร็จในชีวิตต้นไม้แห่งความสุขความเขียวเข้มของใบมอนสเตอร่าสื่อถึงความสดชื่นและมีชีวิตชีวาเชื่อกันว่าใบมอนสเตอร่าช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้นแถมยังช่วยฟอกอากาศในบ้านได้ดีอีกด้วยเอาตรงก็ ในในในความในความหมาย เศร้าๆที่แบบหลายๆคนตีความไปมันก็แบบว่ายังมีความแบบ ความที่แบบทำให้เรารู้สึกยิ้มได้อยู่บ้างนะเคยมีคน ดี เอ็ม มาถามวิวเกี่ยวกับ รูปที่โรงพยาบาลใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรเงี้ยคือคือคือเหมือนเขาก็ถามวิวว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วเม่นเม่นเม่นรักติตีไหมใช่ไหมสำหรับวิวอะนะ ไม่สามารถพูดได้ว่าเขารักในฐานะแบบคนรักอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าความรักอะมีอยู่แน่นอนตัวตีตีอะให้ก็คือให้โดยที่แบบไม่ได้คิดร้ายให้จริงๆต่อให้แบบปากจะแซบปากจะด่าแต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีไม่ว่าจะชาตินี้ชาติก่อนแล้ววิวก็เชื่อว่าชาติต่อไปที่เขาสองคนนี้จะได้ไปเจอกันอะ ตีตีก็จะยังเป็นคนที่แบบจิตใจดีต่อต่อเม่นอีกอยู่ดีเหมือนสองชาติที่เราได้แบบรู้จักเขามาวิวเชื่อว่าตัวเม่นอะให้ใจกับพีพีไปแล้วแต่ก็ไม่ได้เน้นย้ำในแบบความรักในเชิงแบบชู้สาวขนาดนั้นนะแต่ก็คือเป็นความรักเป็นความแบบ ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นละกันเหมือนกับแบบ เหมือนกับตัวอาม่าแล้วก็ตัวป๊าตีตีด้วยเนาะคือเหมือนเม่นน่ะได้ครอบครัวใหม่ไปเลยทุกๆอย่างแบบมันมีความรักที่ดีเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเออจากที่แบบเม่นแบบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไม่รู้แบบแม่หายไปไหนพ่อมีไหมก็ไม่รู้ด้วยไม่ไม่ได้มีอยู่ในเรื่องด้วยซ้ำมีแค่แบบแม่ออกมาซีนเดียวใช่ปะล่ะซึ่งเอาตรงตัวเม่นอ่ะไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบว่า จนมากนะเอาตรงที่พักก็ไม่ได้แย่เอาเอาจริงที่พักไม่ได้แย่นะห้องหับพีอ่ะมีรถขับด้วยซ้ำถึงแม้จะเป็นรถเก่าแต่ก็มีคือแม่นอ่ะเริ่มเปลี่ยนความคิดไปเรื่อยๆแหละแต่ กว่าจะให้ใจจริงๆอ่ะขนาดตอนที่แบบว่าช่วยเจ๊ก้อยตอนแบบหลังจากรู้ความจริงแล้วอ่ะยังช่วยเจ๊ก้อยแล้วก็ยังแบบทำเท่ต่อหน้าผู้หญิงอีกอยู่ดีแต่แบบมันเป็นสิ่งที่แบบผู้หญิงไม่ต้องการใช่ปะล่ะเออ ตอนนั้นก็ยังแบบว่ายังไม่ยังยังไม่ได้ให้ใจกับตัวตีตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำอ่ะคืออ่ะโอเค ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวตีตีแหละแต่ก็ยังแบบให้ใจกับอีกคนนึงไปมากกว่าอยู่ดีเออตีตีจะแตกสลายอยู่แล้วอ่ะเออแต่ก็ยังแบบนะจนนั่นแหละฟื้นขึ้นมาจากที่โรงพยาบาลเพราะว่ารู้แล้วว่าแบบตีตีช่วยแบบแหวกทางรถให้ใช่ปะล่ะก็แบบว่าวิว่าตรงนั้นนะมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็มันแบบช่วงเวลาแค่แบบนิดเดียวเท่านั้นอะเราก็แบบต้องจากกันอีกแล้วคือตัวเม่นเองอะอ่ะต่อให้จะรู้สึกว่าแบบเป็นชายแท้ใช่ปะแต่ว่าตัวแฟนเก่าตีตีอะก็เป็นชายแท้ที่แบบยิ่งกว่าแล้วก็แบบแย่นิสัยไม่ดีอะเหมือนตัวเม่นก็ยิ่งเปิดโลกก็แบบโหนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยที่เราเคยแบบเหยียดเพศที่สามไว้มันแบบโอ้โหสิ่งที่เขาต้องเจอชีวิตเขาก็ไม่ได้สวยหรูไปกว่าเรานี่หว่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีปัญหาทุกข์ใจที่โอ้โหตัวเม่นก็น่าจะรู้สึกได้ว่าแบบมันสิ่งที่ตีตีต้องเจอมันแบบมันหนักจังเลยมันแย่จังเลยอะไรแบบเนี้ยยังไงถ้าใครแบบว่าต่อให้ไม่มีเวลาเข้าไปดูยังไงก็ช่วยๆดันยอดตั๋วหนังกันหน่อยละกันนะคะก็คือก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือทางเครือเครือหนึ่งสีแดงๆได้มีการทั้งแบบลดรอบแล้วก็ถอดออกใช่ปะล่ะคือลดรอบอะยังพอเข้าใจได้นะเพราะว่ามันก็สองวีคแล้วก็มีหนังใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยก็ต้องแบ่งๆลงอะใช่ไหมแต่ว่าลดรอบแล้วเป็นรอบที่แบบมีแค่แบบสมมติที่เห็นพี่วิวเห็นมาส่วนใหญ่สิบเอ็ดโมงกับแบบห้าโมงเย็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งห้าโมงเย็นหลายๆคนยังแบบไม่เลิกงานเลยแล้วก็ถอดออกเนี่ยคือคือรายได้สูงสุดมาตลอดแต่ว่าโดนถอดออกอะไรแบบเนี้ยคือวันเนี้ยวันนี้ก็เลยแบบว่ามีรอบหนังกลับมาเพิ่มจนถึงวันที่เก้าเท่าที่เห็นน่ะนะแล้วก็มีบางโรงก็แบบเพิ่มเวลาเพิ่มรอบอะไรเงี้ยให้ก็จริงแต่ว่าวันเนี้ยที่วิวไปดูใช่ปะคือวิวไปวันเนี้ยวิวไปดูที่เซ็นทรัลบางนาแล้วเป็นครั้งแรกที่ไปดูซองแดงแต่งผีที่เซ็นทรัลบางนาอ่ะไม่มีรูปโปสเตอร์ที่อื่นยังพอเข้าใจได้แต่หน้าโรงที่วิวเข้าไปดูอ่ะก็ไม่มีแบบซ้ายขวาคือแบบกลายเป็นว่าที่นั่นอ่ะไม่มีโปสซองแดงอีกแล้วอ่ะเออเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบก่อนหน้านั้นมีไหมมันต้องมีอยู่แล้วปะเออเวลาหนังเข้ามันต้องมีแน่นอนแต่ว่าแบบหน้าโรงที่ฉันเข้าไปดูยังยังไม่มีติดไว้เลยเหรอหน้าโรงอะไรแบบเนี้ยคือตอนนี้มันมีกลับมาบ้างก็จริงแต่ว่าเขาก็จะมีเหตุผลมาอ้างได้นะเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะแบบรอบมันจะถูกหายไปอีกเมื่อไหร่แต่ว่าเราก็พยายามให้อยู่ถึงสงกรานต์ให้ได้แล้วว่าช่วงสงกรานต์หลายๆคนก็คงอยากที่จะดูซองแดงแต่งผีอะไรแบบเนี้ยไงก็ช่วยๆกันแล้วกันเนาะเราเชื่อว่าตอนเนี้ยทุกๆคนแบบว่าเต็มที่กับซองแดงแต่งผีกันมากๆจริงๆแบบทุกคนแบบทุ่มให้มากๆถึงแม้เราจะทำให้ฟรีๆเสียเงินด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันซึ่งแบบเรานับถือใจทุกๆคนมากๆโอเคค่ะก็นั่นแหละก็ถ้าใครยังไม่สะดวกดูแต่ว่าพอจะมีทุนทรัพย์ก็ไปจิ้มจิ้มกันไว้ต่อวันทั้งแบบเครือเครือน้ำเงินเครือแดงหรือว่าเครืออื่นๆข้างนอกแล้วกันเนาะหลายๆเครืออื่นๆเขาก็น่ารักกับเราเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกัน support ทุกๆโรงที่เขาได้มอบ พื้นที่ให้กับหนังซองแดงแต่งผีแล้วกันเนาะเราเชื่อว่าจบ เอ็ม วี ห้า เอ็ม วี นี้แล้วอ่ะ อีกไม่นานคิดว่าน่าจะปล่อย next project ของ The Red Project แล้วยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะ โอเค ก็จบกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวิวให้ด้วยนะ บ๊ายบาย